สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และกุ้งโสภิตเช่นเคยนะฮะ
ค่ะ
เริ่มที่ประเด็นร้อนวันนี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะครับ ท่านก็ได้รับความไว้วางใจ ให้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย คนใหม่ด้วยวาระดำรงตำแหน่ง 4 ปีนะฮะ แต่ระหว่างทางมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เดี๋ยวจะไล่เรียงไปตามไทม์ไลน์นะครับ วันนี้มีการประชุมสมัชชาใหญ่สามัญประจำปี 67 คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย วาระสำคัญก็คือ การเลือกตั้งประธานคนใหม่ และคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ หลังจากที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพ้นจากตำแหน่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เรานำเสนอมาตลอดมีแคนดิเดตผู้ลงชิงตำแหน่ง 2 ท่าน ท่านแรกก็คือนายสุชัยพรชัยศักดิ์อุดม นายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทย และอีกหนึ่งท่านก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยนะฮะ บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคนที่จะลงเลือกตั้ง แล้วก็ผู้ที่จะได้สิทธิ์โหวตเนี่ยต้องเป็นนายกที่ลงท้ายด้วยสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกสมาคมด้วยนะคะเพราะว่าสามารถลงได้แค่
ฮะ
37 สมาคมกีฬาเท่านั้นค่ะ ที่วันนี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิตัวแทนของ IOC Member ก็คือคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล แล้วก็อีก 2 ท่านก็จะเป็นในส่วนของตัวแทนของนักกีฬาโอลิมปิกนั่นเองค่ะ
ซึ่งต้องไปโอลิมปิกมาด้วยเพราะนั้นเราจะเห็นว่าไม่มีรายชื่อของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอล
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือสมาคมฟุตบอลที่เป็นสมาคมมหานิยมนะฮะเพราะว่าเรายังไม่เคยไปถึงการแข่งขันโอลิมปิก
ค่ะ
นะครับกรอบก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ระหว่างการประชุมเนี่ยช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะนายสุชัยพรชัยสังอุดม นายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสหนึ่งในแคนดิเดตผู้เสนอตัวเข้าชิง แล้วก็ผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านคือพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยสองท่านนี้เดิน walk out ออกจากที่ประชุม
ค่ะ
และให้เหตุผลว่าการประชุมในครั้งนี้และการลงเลือกตั้งในครั้งนี้ มันมีความไม่โปร่งใส
อืม
ไม่โปร่งใสยังไง เขาบอกว่าไม่โปร่งใสเกี่ยวกับตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกที่เมื่อกี้คุณกุ้งเล่าว่าจะมีสิทธิ์ลงคะแนน2เสียง
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นแรก
ใช่ ค่ะ
และอีกประเด็นคือประธานในที่ประชุมก็คือศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์
อืม
ทำหน้าที่ไม่ยุติธรรม เพราะนั้นด้วย2ประเด็นนี้เนี่ยเขา
อา
walk out และจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะเดี๋ยวฟังเสียงพลเอกวิทย์ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าต่อฮะ
ว่าคาในสิ่งที่เขาก็ดำเนินการอยู่ตอนนี้นะฮะ มันไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสนะฮะ ในเรื่องของนักกีฬาโอลิมเปียนที่มีการ ให้ส่งมาเนี่ยคนใหม่เนี่ยมีสิทธิ์ ที่จะเข้ามาในเรื่องของการที่จะมาให้ออกเสียงเนี่ย ในช่วงตอนบ่ายแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นคนเก่าที่ดำเนินการอยู่ นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางด้าน ฝ่ายตรงข้ามฝ่าย ที่สนับสนุนของคุณสุชัยนี่เขาคัดค้านเรื่องนี้อยู่ แต่ก็ทางประธานคณะกรรมการเลือกตั้งไม่ฟังนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ นะ คิดว่าวันนี้ ทางเราเนี่ยทางฝ่าย ของคุณสุชัยเนี่ยได้ walk out ออกมาหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่า มันก็จะเป็นเสียงหนึ่งที่จะเห็นชัดเจนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ถูกต้องและเป็นโมฆะแน่นอนครับ เราก็คงคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ คิดว่าไม่ถูกต้องและไม่โปร่งใสเพราะฉะนั้นตรงนี้ คงจะต้องยื่นหนังสือไปยัง ที่ ในเรื่องของ IOC ก็ดีหรือเรื่องของศาลปกครองเรื่องของอะไรต่างๆก็คงจะต้องทำลักษณะนั้นขึ้นมานะครับ
ฟังถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ยังงง
ค่ะ ใช่
ว่าแล้วสิทธิ์นักกีฬาโอลิมปิกที่เป็นตัวแทนซึ่งมีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง2เสียงเนี่ยมันมีปัญหายังไง
ก็คือนักกีฬาโอลิมปิกนะคะคือใครที่เคยผ่านโอลิมปิกมาเนี่ยถึงจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นตัวแทนที่จะได้ลงคะแนนโหวตนะคะ
นี่ใช่
ใช่โดยในส่วนของสมาคมนักกีฬาโอลิมปิกคือตอนนี้เป็นพี่วิวเยาวภาบุรพลชัยรับหน้าที่เป็นนายกสมาคมต้องย้อนไปว่าสมาคมนี้ได้รับการรับรองจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านประธานคณะกรรมการโอลิมปิกไทยคนเดิมนะคะก็ให้มีการจัดเลือกตั้งขึ้นแล้วก็มีการเฟ้นหาคัดเลือกว่าเอ๊ะเนี่ยการเลือกตั้งคราวนี้ใครจะได้รับเลือกนั่นเองและมีหนังสือออกมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะก็คือมีแก้วพงประยูรนักกีฬามวยสากล
อันนี้คือตัวแทน
ใช่ค่ะ
รายชื่อตัวแทนนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชนาทิพย์ซ้อนขำเป็นนักกีฬาเทควันโด 2ตัวแทนใช่ไหมคะอันนี้คือหนังสือฉบับแรกที่ออกมาก่อน
ครับ
แต่หลังจากนั้นค่ะมีหนังสืออีกหนึ่งฉบับมา
อ๋อมีเวอร์ชันอัปเดตเนี่ยเหรอ
คือ ใช่ค่ะเป็นหนังสือว่า2นักกีฬาที่ได้เป็นตัวแทนนะคะคือเทวินหานปราบนักกีฬาเทควันโดกับธัญพรพฤกษากรนักกีฬายิงปืน
เพราะอะไรอ่ะ
ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยเฟ้นหาแล้วคือหลักเกณฑ์เนี่ยจะต้องผ่านโอลิมปิกน่ะ3ครั้งด้วยกันใช่ไหมคะก็คือย้อนกลับไปเนี่ยครั้งสุดท้ายก็อย่างชนาทิพย์กับแก้วนี่ก็คือโอลิมปิกครั้งสุดท้ายก็คือปี
ครับ
2012 นั่นเองเขาก็ยึดตามนี่แหละถ้าเกิดว่าเกินนั้นไปก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นตัวแทนของนักกีฬาโอลิมปิก
อ๋อก็เลยอัปเดตใหม่
ใช่เขามีการอัปเดตใหม่แต่ประเด็นคือวันนี้แก้วพงประยูรไปด้วยค่ะ
อ้าวไม่มีใครบอกพี่แก้วเหรอ
คิด ไม่มีค่ะไม่มีใครแจ้งพี่แก้วเลยนะคะก็คือพี่แก้วก็ไปแล้วแกก็ยังงงๆอยู่ว่าอ้าวผมไม่มีสิทธิ์ลงเหรอครับเนี่ย
อ๋อคือเจ้าตัวยังไม่รู้เลยอย่าว่าแต่เราไม่รู้นะฮะ
ใช่ มันเป็นประเด็นนี้แหละก็ทำให้ฝั่งของคุณสุชัยรวมไปถึงพลเอกวิทย์แล้วก็ใช้คำว่าผู้สนับสนุน6สมาคมนะคะที่สนับสนุนคุณสุชัยอย่างมวยสากลเทนนิสรักบี้ฟันดาบฟิกเกอร์สปีดสเก็ตแล้วก็เบสบอลเนี่ย walk out ออกจากที่ประชุมนั่นเองเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเนี่ยจะมีการไปฟ้องทาง IOC หรือว่าศาลปกครองเพิ่มเติมหรือเปล่าด้วย
ผมถามประเด็นหนึ่งอันนี้ผมพยายามคิดในฐานะคนดูนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวแทนนักกีฬาเนี่ยเป็นอดีตนักเทควันโดซึ่ง ท่านศาสตราจารย์พิมลเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโด
อ่า
อันนี้เนี่ยอีกฝ่ายเขาจะมีข้อครหาไหมว่าอ้าวทำไมไม่เป็นนักกีฬาที่ไม่ได้อยู่ในสองสมาคมของแคนดิเดตที่ลงเลือกตั้งอะไรแบบนี้
อืม อันนี้น่าคิด เพราะว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นชัดอยู่แล้วนี่ก็คุณพิมลเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโด คนที่อย่างเทวินหรือว่าชนาทิพย์เนี่ยอาจจะเลือก
เทควันโดอ่ะเราไม่รู้นะอันนี้พยายามคิดแบบเป็นกลางนะ
ถูกไหมถูกไหม อันนี้คือแค่แบบเอ๊ะเฉยๆค่ะ แต่ว่าถ้ามุมมองเรื่องของความเป็นกลางก็คือให้สิทธิ์สำหรับนักกีฬาที่ผ่านการแข่งขันโอลิมปิกเกมมานั่นแหละ แต่ว่าต้องไปถามต่อด้วยว่าอย่างวิวเยาวภาบุรพลชัยนายกสมาคมนักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเขาเฟ้นหายังไงทำไมถึงได้สองนักกีฬาคนนี้มา
คุณวิวก็เป็นชนิดกีฬาอะไรนะ
เทควันโดเหมือนกัน
นั่นไง
นะ
เห็นไหมเพราะนั้นในการที่คุณวิวเลือกมามีนักกีฬาเทควันโดมาอีกฝ่ายก็อาจจะมี question มีคำถามได้อันนี้ผมพยายามคิดแบบเป็นกลางในฐานะคนดูนะฮะไม่ได้ฝักฝ่ายฝ่ายใดจริงๆและทีนี้สงสัยว่ายกน้ำหนักไปไหนอะ
ใช่ค่ะ อ่า อื
นักกีฬายกน้ำหนักเราอะไปโอลิมปิกทุกสมัยเลยนะคุณกุ้ง
ม เยอะมากพี่ไก่ปวีณาทองสุขก็ดีเอ่ยต่างๆใช่ไหมคะ
โอ้ยเพียบอะถ้าจะพูดคือแทบจะเยอะสุดพอๆกับมวยอะ
ค่ะแต่
ไม่มีเป็นตัวแทน
ถ้ามองมุมนั้นยกน้ำหนักอาจจะเอ้ยผ่านโอลิมปิกเกิน3 ครั้งไปแล้วก็เป็นไปได้
โอ้ ไม่ได้อัปเดต
ใช่ค่ะ
ก็ว่ากันนะฮะแต่ถึงจนแล้วจนรอดคุณผู้ชมฮะที่ประชุมที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีสมาชิกเกินครึ่งจากทั้งหมด 49 คนเพราะนั้นมันคือกึ่งหนึ่งที่สามารถดำเนินการเลือกตั้งต่อได้แล้วทั้งหมดนี้ก็รับรอง 38 เสียงครับ 38 จาก 49 เพราะนั้นเพียงพอที่จะเลือกให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรได้เป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่ในวาระ 4 ปีก็คือปี 2568 ถึง 72 นะฮะ
ค่ะ
พูดถึงนโยบายหลักของผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลคือแก้ปัญหางบประมาณวงการกีฬาเอาที่โดดเด่นก็คือการปรับเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาทีมชาติไทย
อืม
จากเดิมเนี่ยเก็บตัวได้วันละ 900 ท่านจะเพิ่มให้เป็นวันละ
ค่ะ
1,200 ตามภาวะค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็จะเพิ่มเงินรางวัลสำหรับซีเกมซึ่งเดิมเนี่ยถ้าใครได้เหรียญทองจะได้ 300,000 ก็จะปรับเพิ่มเป็น 500,000 บาทเดี๋ยวฟังเสียงประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่กันสักหน่อยครับ
ครับก็มี 2-3 เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือทางด้านเบี้ยเลี้ยงเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่านักกีฬาทุกวันนี้ได้600 บาทเป็นเบี้ยเลี้ยงและค่าอาหาร300 บาทเป็นที่พักรวมกันเป็น900นะครับ300เป็นที่พักนี่ก็ตัดไปคือว่าพอเขาให้เรามาเราก็คืนเขาไปเพราะว่าเราอยู่กับเขานะครับการกีฬาแห่งประเทศไทย ตึก300เตียงนะครับเป็นส่วนใหญ่เราก็อยู่ตรงนั้น อีก600ก็คือ เป็นค่าอาหารกับเบี้ยเลี้ยงซึ่ง ทั้งหมด900เนี่ยมันอยู่อย่างนี้มา 15-16 ปีแล้วนะซึ่ง ไปอยู่องค์กรไหนทุกปีก็ต้องมีขึ้นนะจะขึ้นเงินเดือนขึ้นเบี้ยเลี้ยงขึ้นอะไรก็ตามแต่ที่นี่ 15-16 ปีนักกีฬาไม่มีเลยก็จะต้องพยายามทำตรงนี้นะครับก็ต้องคุยกับทางภาครัฐว่าจะช่วยเหลือ ดันขึ้นไปให้ได้ไหมสมมติว่าอีก300 บาทนะฮะ ก็จะเป็น900บวก300ผมแยก300เพราะ300เป็นค่าที่พัก300ไม่ได้มีปัญหาเพราะเขาไม่ได้ขึ้นราคาที่พักเราการกีฬาเราก็จ่ายเข้าไปเท่านั้นแต่เบี้ยเลี้ยงกับค่าอาหารเนี่ยแน่นอนครับนักกีฬา ทานอาหารเกิน300อยู่แล้วนะทานวันละ3มื้อนะครับแล้วก็300นี่มันมาตั้งแต่15ปีนะครับ300นี่มันผมก็ไม่ทราบว่าจะทานอะไรได้3มื้อที่เป็นประโยชน์กับนักกีฬากับสุขภาพของนักกีฬาอันนี้ก็ต้องไปจัดการนะครับก็ต้องไปหารือกับทางภาครัฐสุดท้ายก็คือเรื่องของซีเกมนะครับที่ผมพูดเอาไว้ว่า จะมีทางยังไงที่จะหารือกับภาครัฐว่าอยากจะขึ้น เงินรางวัลซีเกมนะฮะอีกสักนิดหน่อยนะครับโดยทุกอย่างก็มีตรรกะของมันว่า นะครับเอเชียนเกมเหรียญทองเขาได้2ล้านนะครับซีเกม มีการแข่งขัน 11 ประเทศซึ่งถือว่าเป็นเศษ1/4ของเอเชียนเกมก็คือ45 ประเทศนะครับเอเชียนเกมถ้าเป็น11 ประเทศเนี่ยก็ควรจะได้สักเศษ1/4เพราะ11 กับ 45 มันก็ประมาณเศษ1/4นะครับแต่เราก็ได้ก็เหรียญทองก็ได้ 300,000 ก็อาจจะขึ้นได้ไหมเป็น 500,000 นะฮะแล้วทั้งหมดทั้งปวงนี้เมื่อขึ้นไปแล้วนะครับแล้วแน่นอนเหรียญเงินเหรียญทองแดงก็ขึ้นไปตามลำดับ เมื่อขึ้นไปแล้วมันไม่ได้ ใช้เงินภาครัฐเยอะนักนะครับเช่นว่าถ้าจะขึ้น เงินรางวัลซีเกมก็อาจจะใช้อีก 150 ถึง 200 ล้านบาทเท่านั้นเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เชื่อว่าจะต้องมีการพูดคุยกับการกีฬาแห่งประเทศไทยรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเงินต่างๆเนี่ยไม่ได้อัปเดตมา 15 ปีแล้วค่ะคุณเรื่องของเงินรางวัลด้วย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องเร่งแก้ปัญหาเงินฝืดกับสมาคมกีฬาต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนั้นคุณพิมลบอกว่าไม่ได้มองเป็นประเด็นรอยร้าวเลยสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยล้วนเป็นคนกีฬาด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยช่วยเหลือกันทุกสมาคมเหรียญรางวัลซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยทุกคน
อืม
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมาร่วมมือกันนั่นเอง
ยังไม่ได้เล่าอีกหนึ่งประเด็นคือประเด็นแรกเนี่ยที่
ค่ะ
คุณสุชัยแล้วก็ทีมงาน Walk Out เนี่ยคือเรื่องตัวแทนนักกีฬาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่เขาบอกก็คือศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์เนี่ยทำหน้าที่ไม่ยุติธรรมเขาบอกไว้อย่างนี้บอกว่าประธานในที่ประชุมเนี่ยก็คืออาจารย์เจริญเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่รับฟังข้อสังเกตเลยว่าที่ตัวแทนนักกีฬาโอลิมปิกถูกตั้งขึ้นมาเร็วเกินไปที่บอกมีการเปลี่ยนตัวมีการตั้งสองคนใหม่ขึ้นมาท่านก็บอกว่าเอ้ยเป็นโมฆะไหม
อืม
ขอให้นับองค์ประชุมไหมก็ไม่นับนะฮะส่วนอาจารย์เจริญวัฒนศิลป์บอกว่า เฮ้ยผมไม่รู้เลยว่าเขา walk out นึกว่าไปเข้าห้องน้ำ
เขาดีกันอยู่เลยอาจารย์เขาลุก
นึกว่าไปห้องน้ำ
ไป10 กว่าคนแล้วค่ะ
อาจจะปวดอาจารย์เจริญบอกนึกว่าปวดท้องพร้อมกัน
อ๋อนึกว่าพร้อมกัน
ไปห้องน้ำไม่รู้ว่า walk out ผมก็ดำเนินการจัดการเลือกตั้งไปตามปกติโอ้นี่แกบอกมางี้นะฮะ
เออ แล้วแกก็บอกว่าแกอยู่ในของคณะกรรมการโอลิมปิกมา8 สมัยแกบอกว่าครั้งเนี้ยโปร่งใสที่สุดเท่าที่เคยเลือกตั้งมาเลย
อ้า วแล้วสมัยก่อนๆอ่ะ
นั่นไง
อันนี้เราไม่รู้นะอันนี้อาจารย์เจริญพูดว่าครั้งนี้โปร่งใสที่สุด
ไม่ แกในฐานะกูรูผู้คร่ำหวอดในวงการแกก็น่าจะรู้อะไรเยอะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
นะอีกหนึ่งคนต้องพูดถึงหน่อยก็คือนี่ฮะเสื้อสีชมพูสดใสนะครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลสมาชิก
ค่ะ
IOC หรือคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะฮะท่านก็แสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลที่ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกจนได้รับการดำรงตำแหน่งนะครับในอนาคตจะมีการแก้ไข process หรือกระบวนการการเลือกตั้งให้มันสอดคล้องกับนโยบาย IOC ก็คือกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครผู้ลงคะแนนเสียงให้ชัดเจนกว่านี้แล้วก็ให้ผู้เสนอตัวชิงตำแหน่งเนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์เพื่อให้ voter หรือผู้มีสิทธิ์โหวตเนี่ยได้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะฮะซึ่งคุณหญิงมองว่าน่าจะไปชี้แจงเรื่องนี้กับ IOC ได้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับซึ่งถ้ามันราบรื่นไปด้วยดีไม่มีการประท้วงหรือไป
ค่ะ
ฟ้องร้องกับ IOC อะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรจะเป็นพลเรือนคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนี้ในรอบกี่ปีนะคุณกุ้ง
โอ้โห
60 ปี
60 ปีค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีตำแหน่งเป็นทหารจะเป็นส่วนใหญ่มาโดยตลอดนะฮะ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าขณะนี้พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดไปจากกฎบัตรโอลิมปิก แต่ว่า NOC ทุกประเทศทั่วโลกก็จะต้อง มีธรรมนูญที่สอดคล้องกับกฎบัตรโอลิมปิก ซึ่งบ่งบอกถึงการบริหารจัดการด้วยธรรมาภิบาล อันหมายรวมถึง การเลือกตั้ง ซึ่ง ก็เลยอยากจะกราบขอวิงวอนว่า ซึ่งท่านก็รับปากแล้วนะคะ ว่าจะมีการ amend มีการปรับแก้ธรรมนูญของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในเรื่องของกระบวนการการเลือกตั้ง จะมีการระบุให้ละเอียดกว่านี้ให้สอดคล้อง กับ IOC แล้วก็มาตรฐานสากลค่ะ ทั้งนี้ตัวอย่างเช่น กำหนดคุณสมบัติผู้จะสมัคร รับเลือก กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์โหวต จากนั้น กำหนดระยะเวลาในการสมัครรับเลือก เมื่อได้รายชื่อจะมีกระบวนการการตรวจสอบประวัติของผู้จะสมัคร ผู้สมัครรับเลือก แล้วก็เมื่อผ่านเวตติ้ง ก็ประกาศรายชื่อก็ มีช่วงให้ทุกท่านมาแสดงวิสัยทัศน์ เพื่อให้ทุกท่านที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ย ได้นำมา พิจารณาอย่างถี่ถ้วน